คำว่าเห็นเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยตาที่เป็นตาเนื้อแต่เป็นการเห็นด้วยปัญญาและการเห็นเกิดดับเนี่ยมันเป็นสำนวนการพูดจริงๆแล้วในภาพใหญ่คือเป็นการเห็นตามความเป็นจริงตั้งแต่ความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นตั้งแต่ความไม่เที่ยงคือความไม่แน่นอนซึ่งเราสามารถสังเกตจากความคิดเราได้สังเกตจากความสุขหรือความทุกข์ในขณะนั้นได้เช่นอยู่ดีๆก็ไปคิดเรื่องหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคิดไปเรื่อยๆเราเพียงแค่เห็นความแปรเปลี่ยนของความคิดนี่ก็คือการเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องแล้ว ไม่จำเป็นต้องโฟกัสเฉพาะเกิดและดับและถ้าเราทันเราจะเห็นเลยว่าเออความคิดเราก็มีเกิดแล้วก็ความคิดเราก็มีดับนี่ไงนี่คือการเห็นเกิดดับหรือการเห็นความไม่เที่ยงการเห็นความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่นบางทีนั่งไปก็เกิดความสุขใจขึ้นมาบางทีนั่งไปก็เริ่มปวดเริ่มเมื่อยความทุกข์ก็ตามมาพอเปลี่ยนอิริยาบถได้ปุ๊บอ้าวความทุกข์มันคลายลงนี่ไงความทุกข์ก็แปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่นความสุขก็แปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่นเพราะมันไม่ได้อยู่กับเราไปทั้งชั่วโมงเหมือนเมื่อสักครู่ที่นั่งสมาธิบางจังหวะก็สุขบางจังหวะก็ทรมานบางจังหวะก็รำคาญบางจังหวะก็อยู่กับลมได้ดีบางจังหวะก็หลุดไปคิดมันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเราเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันมีมามีไปมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นั่นน่ะคือการเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้อง